Throw those big overhands and not allow Usman to get That jab, man, is controlling the day for Kamaru Usman.
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ดาวรุ่งของเวลเตอร์เวท UFC นะครับ Khamzat Chimaev เพิ่งเอาชนะ Gilbert Burns อันดับ 3 ของรุ่นไปนะครับ ก็ชนะไปแบบสูสีนะครับ ไม่เอกฉันท์เกมเนี่ย ตอนแรกๆ Khamzat ได้1น็อกดาวน์จากแยบขวานะครับในยกแรก แล้วก็คุมเกมค่อนข้างดีในยกแรก ส่วนยกที่2เนี่ย กลายเป็นว่า เบิร์นใช้ low kick นะครับสลับกับหมัด แล้วก็ Khamzat เนี่ยเหมือนกับหลุดจากเกมตัวเองนะครับ เดินเข้ามาจะบวกกับ Burns ก็เลยโดนทั้งเตะขาทั้งเหวี่ยงสวนเข้าไป จนท้ายๆยกหนึ่งเนี่ยโดนไป1น็อกดาวน์นะครับ สภาพยกนี้ก็ยกนี้เจียนไปเจียนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Khamzat ส่วนยก3เนี่ย ระหว่างพักยกขึ้นยก3 Khamzat โดนพี่เลี้ยงด่านะครับว่า ไปแลกกับ Burns ทำไมไม่กลับมาสู่เกมตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ ยก3 Khamzat ก็เลยใช้การกระแทกแยบกระแทกหมัดตรงไกลๆนะครับทำให้กลับมาชนะแบบฉิวเฉียด Key point ของไฟต์นี้ก็คือหมัดตรงนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูไฟต์ล่าสุดที่ Burns แพ้ให้กับ Usman Kamaru นะครับ key point ก็คือหมัดแยบหมัดตรงเหมือนกันไฟต์นั้นเนี่ย Burns โดนแยบซ้ายร่วงไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาโดนแยบขวาร่วง เสร็จแล้ว Usman ตามเก็บ จน กรรมการยุติการชกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็กระแทกแยบจน เบิร์นเนี่ย ค่อนข้างจะสู้ไม่ได้ แล้วก็เหมือนอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กรรมการก็เลยยุติการชกไปนะครับ มาดูที่สไตล์การชกของเบิร์นนะครับ Burns เนี่ยเป็นมวยยืนฐานกว้าง แล้วก็ลูกน่ากลัวของเขาก็คือลูก overhand กับเตะขานะครับ อันนี้เราพูดถึงแค่เกม striking นะครับ grappling นี่ขอข้ามไปก่อนนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นมวยยืนกว้าง แล้วก็อาวุธที่น่ากลัวเนี่ยเป็นอาวุธโค้งอย่าง overhead นะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างมี movement เยอะ ใช้ดักจังหวะ 2 เนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้ มาดูที่ Usman ก่อนนะครับ ไฟท์ที่เจอกับ Burns เนี่ย Usman ใช้วิธีการกระแทกแยบง่ายๆนะครับหมัดแยบของ Usman เนี่ย เป็นแยบที่มีระยะไกลมากนะครับ แล้วก็มีการแยบเสร็จมีการกลับสู่ safe zone ก็คือกลับสู่พื้นที่ที่ Burns จะสวนได้ยาก แล้ว Usman เนี่ย การออกหมัดของเขาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการป้องกันตัวดีนะครับ แล้วก็ movement ค่อนข้าง clean ก็คือมีการกระแทกง่ายๆ แต่ว่ามีน้ำหนักหมัดที่หวังผลได้นะครับ พอไปเจอกับนักสู้ที่ยืนกว้างแล้วก็ ใช้อาวุธในวิถีโค้งเนี่ยเวลาเจอกับหมัดแยบหรือหมัดตรงที่มี movement น้อยกว่า แล้วก็ระยะไกลกว่าเนี่ยเลยทำให้จุดนี้นะครับเป็นจุดได้เปรียบของ Usman นะครับ Usman เนี่ยถ้ามาดูที่ช่วงชกนะครับ Usman มีช่วงชกอยู่ที่ 76 นิ้วนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 6 ฟุตนะครับ ส่วน Burns เนี่ยความสูง 5 ฟุต 10 นะครับ เตี้ยกว่า Usman อยู่ 2 นิ้ว แต่ว่าช่วงชกเนี่ยสั้นกว่า 5 นิ้วก็คือช่วงชกอยู่ที่ 71 นิ้วนะครับ ส่วน Khamzat เนี่ยส่วนสูง 6 ฟุต 2 นะครับ สูงกว่า Usman 2 นิ้ว แล้วก็สูงกว่า Burns 4 นิ้ว แต่ Khamzat มีช่วงชก 75 นิ้วก็คือ สั้นกว่า Usman 1 นิ้วนะครับ อันนี้น่าสังเกตก็คือสูงกว่า 2 นิ้ว แต่ว่าช่วงชกสั้นกว่า 1 นิ้ว ส่วน Burns เนี่ยช่วงชกสั้นที่สุด แล้วก็มีส่วนสูงน้อยที่สุดนะครับ ทำให้เรื่องช่วงชกเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่เป็นจุดเสียเปรียบใหญ่ของ Burns นะครับ บวกกับสไตล์การชกที่ใช้หมัดวิถีโค้งก็จะเป็นจุด ที่ทำให้การใช้หมัดแยบหรือว่าการชกที่ มีวิถีตรงแล้วก็ช่วงชกที่ยาวกว่าเนี่ยเป็นจุดได้เปรียบนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการออกหมัดของ Khamzat นะครับ Khamzat เนี่ยใช้วิธีการแยบเหมือนกับ Usman แต่ว่า Khamzat เนี่ย มีวิธีการชกที่ค่อนข้างจะเป็นมวยเดินบทมากกว่านะครับ จะไม่มีการแยบถอยสักเท่าไหร่ หรือว่าเป็นการแยบแล้วกลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัยนี่ก็ Khamzat ไม่ค่อยถนัด เพราะว่าโดย ปกติแล้วธรรมชาติเขาเป็นมวยเดินบทนะครับ ก็จะเป็นการไล่ทิ่มไล่ทิ่มซะมากกว่า แล้วก็ Khamzat จะป้องกันตัว ไม่ดีเท่ากับ Usman นะครับทำให้เห็นว่า บางครั้งเนี่ยเวลาโดนเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเข้าอยู่หลายหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในยกที่3เนี่ย Khamzat มีการแยบแบบเป็นงานละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีหมัดตรงที่เดินไล่ที่ดูแล้ว มีการระวังตัวแล้วก็ไม่ได้โฉงฉางเหมือนยกที่2นะครับ ก็ทำให้ ดูแล้วน่าจะเป็น พัฒนาการอย่างหนึ่งของ Khamzat ผมว่าในอนาคตน่าจะเห็นอะไรประมาณนี้เยอะขึ้นนะครับสำหรับตัว Khamzat แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ การใช้หมัดแยบสลับการ์ดนะครับ ทั้ง Usman และก็ Khamzat เนี่ยมีการใช้การแยบทั้งแยบซ้ายในมวยออร์โธดอกแล้วก็สลับมาใช้แยบขวาของซอปอลนะครับ ข้อดีของการสลับการ์ดแยบเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นการที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ ชินกับระยะ เพราะว่าในกรณีหมัดแยบกับหมัด cross เนี่ยระยะกับ movement จะไม่เหมือนกันนะครับ แยบจะมี movement น้อยกว่า เพราะว่าเท้าที่ยืนเนี่ยจะเป็นเท้าเดียวกับหมัดหน้าถูกไหมครับทำให้การกระแทกแยบเนี่ยจะง่ายกว่า พอเราสลับการ์ดแยบเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือมุมกับองศาเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับ timing จะเปลี่ยนแล้วก็ทำให้คนที่ยืนการ์ดเดียวอย่าง Burns เนี่ยบวกกับช่วงชกที่เสียเปรียบนะครับ เวลาเจอพวกสลับการ์ดแยบเดินไล่หรือว่าอย่าง Usman เนี่ยมีการสลับการ์ดแล้วก็แยบกระแทกสวนจนได้น็อกดาวน์เนี่ย ก็ทำให้เห็นว่าในการสลับการ์ดแล้วก็ใช้แยบเนี่ย เป็นจุด ที่ทำให้ แยบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้น อีกคนหนึ่งที่ใช้หมัดอะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นนะครับ ก็คือ Max Holloway สามารถเดินสลับการ์ดไล่แยบใช้ส่วนสูงที่ได้เปรียบ แยบกระแทกไกลๆจนเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของ Max Holloway นะครับ คร่าวๆก็เรื่องหมัดแยบก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ